แนวทางหวยลาววันนี้นะคะแนวทางเลขธูปนะคะ เจ้าป่านำโชคโอ้บ่ได้มาขอโดนหรอกท่านผู้ชมเนาะนะคะ เอามาจุดธูปขอแนวทางเลขธูปนะคะ ในป่าก่อน เจ้าป่านำโชคนะคะเลขธูปแม่นๆนะคะ เอ้ยบ่ได้มาโดนเรามาทำความสะอาดไว้อยู่ ขอเป็นตัวเลขเด้อปู่กับย่าเอ้ยบ่ได้มาขอโดนล่ะ อัน เด้อย่าเด้อเป็นอันผู้หญิงนะคะอยู่นี่ อิตาเวนตกดินพอดีเนาะ โอ้ยผู้คนขี้ลุกป้าย่าเอ้ยขอแนวทางเด้อเลขถูกบ่ได้มาขอโดนละ ให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานเด้อ เลขเอียงคือตัวบักใหญ่บัดนี้ ถ้าเกิดเพิ่นจะให้นะคะผู้ชมมองก็จะมองเห็นเป็นตัวเลข ในนี่แหละนะคะในจอมปลวกนี่แหละนะคะ บ่ได้มาขอโดนเด้อย่าเด้อ เลขธูป ไปแม่นๆเด้อ เห็นเป็นตัวใดนะผู้ชมไง เห็นเป็นเลขอัน เลข7บ่อยู่ข้างเลขธูปน้ำดำ47อยู่ข้างเลขธูปนะท่านผู้ชมเราสิสี่บ่ ขอโทษขออภัยเด้อนะ อันนี้4นี่7บ่ได้ขอโดนนะเด้อย่าเด้อ เลขลาวพัฒนา47แม่ท่านผู้ชมบ้านมางามแต่อยู่ข้างถูก ถ้าเกิด ขอให้ไปมีโชคมีลาภเด้อย่าเด้อ แล้วก็รอรุ่นเลขถูกเนาะ จะเป็นตกดินพอดี มืดเราบ่ค่อยเห็นหงเด้ตัวใดเนาะมันเลขถูกเนาะ ฟ้าเลข7มาชัดแท้เอาไฟสอดเบิ่ง506โอ้506นะคะมืดแล้วมองบ่ค่อยเห็นเลย เอาไฟสายส่องเบิ่งเห็นอยู่506นะคะ นะคะแนวทางเลขธูปนะคะ506 0656นะคะก็ตัดเนาะนะคะงวดเจ้าป่านำโชคงวดนี้เลขชัดๆเด้ท่านผู้ชมนะคะ47นะคะอยู่ข้างเลขธูปมั่งกลางอยู่ท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมนะคะที่เขามารับชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะในแนวทางหวยลาวเจ้าป่านำโชคนะคะบ่ได้มาขอดล ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะมีโชคสวัสดีค่ะ